อันนี้ก็ มหากุศลโสมนัสที่ทำหน้าที่โคตภู สามารถเป็นปัจจัยให้ได้ รูปาวจรกุศลสี่ ส่วนปัญจมฌานที่ห้า ก็ต้องเกิดมาจาก อุเบกขา มหากุศลญาณสัมยุต นี่นี่เรียกว่า เวทนานิยามะทำนองธรรมเนียมของเวทนาที่ให้ให้เกิดฌานที่เป็นฝ่ายโสมนัสหรืออุเบกขานั่นนะเราเรียนมาแล้วในปริจเฉทที่สี่ นะ แล้วคนนี้ ฌานที่ห้าฝ่ายรูปาวจรเป็นอุเบกขา ในอรูปาวจรกุศลก็เป็นอุเบกขาเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ รูปาวจรปัญจมฌาน กับอรูปาวจรอีกสี่ที่เป็นกุศล เกิดมาจากจิตสองดวงนี่ อุเบกขาสองนี่ ให้เกิด มหคตากุศล ห้า อรูปาวจรกุศลสี่ แล้วก็ รูปาวจรปัญจมฌานหนึ่ง จำไว้นะ ส่วน ฌานที่เป็นรูปาวจรฌานที่หนึ่งถึงที่สี่เนี่ย ระหว่างเนี่ย เกิดจากโสมนัสมหากุศลญาณสัมยุตสองดวง ให้เกิดได้ เป็นปัจจัยให้ได้ นี่ คราวนี้ สำหรับโลกุตระกุศล คือมรรคนั่นเองอ่ะมรรคสี่นั่นเองอ่ะ มาจากโสมนัสหรือจะหรืออุเบกขา อันนี้ถ้าเป็นโลกุตระอย่างย่อ ท่านก็พูดไว้สองนัยยะ แล้วแต่มารดาหรือแม่ กล่าวคือ มหากุศลโสมนัส มหากุศลอุเบกขาที่เป็นฝ่ายญาณสัมยุต จะ เกิดขึ้นทำหน้าที่โคตภู ถ้าว่าโคตภู หรือโวทานที่ในมรรควิถีนั่น เป็นโสมนัส ฝ่ายโลกุตระก็เป็นโสมนัสไปตาม ถ้าเป็นอุเบกขา โลกุตระซึ่งเป็นประดุจบุตรก็ กลายเป็นอุเบกขาไปตาม ซึ่งไม่แน่นอนเหมือนอย่างฌาน ถ้าหากว่าโลกุตระเกี่ยวด้วยองค์ฌานแล้วเราก็แน่ เป็นโสมนัสก็เป็นอุเบกขาแน่จำกัดลงไปเลย ฉะนั้นถ้าเขาถามว่าโลกุตระสี่เนี่ยมรรคสี่เนี่ย เป็นโสมนัสหรือเป็นอุเบกขา เราต้องย้อนถามว่าก็ โคตภูหรือโวทานนั่นเป็นอุเบกขาหรือโสมนัสล่ะ ต้องต้องเอาโน่นเป็นประมาณ แล้วโน่นเป็นฐานที่ให้เกิด นะนี่ตอน เมื่อกี้ที่บอกว่ายี่สิบเอ็ดตรงไหนที่ว่าสงสัยอ่ะ ตรงไหน ไม่สงสัยเลย วันนี้เอาตามกำลังก่อนนะนี่นี่เข้าใจไหมเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ง่ายๆนะ แต่อาตมาไม่ได้เขียนวิถีไว้ให้ก็เข้าใจว่าคงจะนึกกันออก วิถีในที่นี้ก็ มาพูดถึงกุศลนะ จะเป็นปัญจทวารหรือว่ามโนทวารก็ตาม ก็ชวนะเท่านั้นแหละ มโนทวารชวนะ นะ นี่ลงพวง ทีนี้ข้างหน้านี่จะเป็นเป็นพวังสาม ที่จะพูดกุศลเป็นเป็นใจแก่กุศลเนี่ย หมายถึงชวนะเนี่ยเจ็ดขณะเนี่ย เจ็ดขณะ ถ้าพูดถึงว่า ในอัปปนาวิถีก็บริกรรมอุปจาระอนุโลมโคตภูหรือโวทานแค่นี้ มรรคหนึ่งขณะผลสอง เนี่ย นี่เราเราเขียนย่อให้ฟังให้ดูนะ ทีนี้ถ้ากุศลเป็นปัจจัยแก่กุศลแล้วก็ต้องในชวนะเท่านั้นอื่นอย่างนั้นไม่ได้ เวลาปัจจัยเขาช่วยอุปการะก็มี อนันตละสมนันตละ อนันตรูปนิสยา แล้วก็มีอาเสวนะมาด้วย อาเสวนะ เพราะอาเสวนะนี่มีอยู่ในในชวนะเท่านั้นนอกนั้นไม่ได้ อาเสวนะ แล้วก็บางทีในนั้นบอกว่านานักนิกากรรมะว่างั้น นานักนิกากรรมะของของโยมนะ แล้วก็นัตถิวิคตา แต่ถ้าในที่ทั่วไปที่เคยศึกษามา ในอรรถกถาปัญจปกรณ์เนี่ย ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าพูดถึงตรงนี้เป็นโคตภูและโวทานแล้วดับไป ให้เกิดมรรค เจตนากรรมที่อยู่ในมรรคเนี่ย เป็นปัจจัยให้เกิดผล ต่อจากกุศลมาผลขณะที่หนึ่ง ในที่นี้ท่านไม่เรียกซะแล้วนานัคณิกากรรมะ ท่านเรียกไปอนันตละกรรมะไป นี่ อนันตละกรรมะ มรรคเจตนาสี่ โสดาสกิทาคานาคาอรหัต มรรคเจตนาสี่เนี่ย ดับไปแล้วก็ให้เกิดผล นี่ฉะนั้นผลนั้นเนี่ยเกิดมาจากอนันตละกรรมะปัจจัยเป็นปัจจัยให้ นี่ก็ควรรู้ไว้ตรงนี้ ผิดกับที่อื่น แต่ถ้าว่า เป็น อนุโลมคือว่าอนุโลมหากุศล ดับแล้วให้เกิดผลในพระราชวนานั่น ในพระราชสมาบัตินั่นนะ ไม่เรียกอนันตละกัมมะซะแล้ว เรียกเป็นอนาคณิกากัมมะธรรมดาไป นี่นี่ต้องรู้ไว้ด้วย เห็นใจเข้าใจมั้งตรงนี้ <coughs> ทีนี้ต่อไปนะ นี่นี่เป็นใจความที่ถ่ายออกมาจากภาษาบาลีโดยตรงมั้ยเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปคิดแยกสภาวะเองไม่ใช่ นี่ควรจดไว้ ก็นี้ต่อมา อันหนึ่ง กามาวจรกุศลแปดดวง นี่คงจะไม่มีสงสัยนะที่ที่มาฟังนี่นะ คือบางทีอาจจะหนักใจว่าเอ๊ะ
อะไรนะคะเรียกอนันตระกรรมะ
อนันตละกัมมะเฉพาะมรรคเจตนาสี่เท่านั้น นี่ คือบางทีหนักใจว่าเอ๊ะ แปดดวงนี่อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็คือว่าได้เคยบอกไว้แล้วว่าเราเรียนคัมภีร์ปัฏฐานเนี่ยแปลว่าทั้งหาคล่องมาแล้วงั้น นี่ เดี๋ยวว่าแปดดวงอะไรบ้างแล้วก็ก็ยากเหมือนกัน คราวนี้กามาวจร กุศล เนี่ยชื่อนี้มีหลายชื่อเหลือเกินเนี่ยมหากุศลก็มี นี่บุญก็มี กามาวจรกุศลก็มี เรียกกันหลายอย่างบางทีสงสัย ชื่อเดียวกันแหละชื่อเดียวกัน แปดดวงจำนวนแปดดวงนี่ฝ่ายปัจจัยนะ ฝ่ายอนันตรปัจจัย <coughs> ย่อมเป็นปัจจัยแก่จิตได้สี่จำพวก อันนี้ท่านแปลตามบาลีก็พวกนี่ลาสิแปลว่ากอง แปลว่าหมวดแปลว่าพวกก็แล้วแต่แปลไปได้ จัดเป็นพวกเป็นหมวงเป็นหมู่ สี่พวก ทีนี้จำนวนรวมก็ถึงสามสิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสามดวงเหล่านี้คือ ฝ่ายผลนะ กามาวจรวิบากสิบเอ็ด สิบเอ็ด เอาตรงนี้ซะก่อน แปด มหากุศลแปดให้เกิด กามาวจรวิบากสิบเอ็ด อะไรอ่ะ จำได้ไหมเนี่ย คราวนี้เราก็มานึกถึงตรงนี้ดิ ท้ายชวนาของมหากุศลเนี่ยจะมีได้สองนัยยะ ตถาก็ได้ตถามีสองขนาดนะตอนนี้เขียนไว้ตอน คืออนันตรปัจจัยเนี่ยพูดเฉพาะ ในบทที่บอกว่า ปุริมาปุริมากุศลธรรมา ปัจฉิมานังปัจฉิมานัง อัพยากตานังธรรมานังนี่เข้าบทนี้แล้ว คือหมายความว่าข้างหน้าเป็นกุศล ข้างหลังเป็นอัพยากตา อัพยากตาก็หมายความว่า พยากรณ์หรือพูดไม่ได้ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาป พวกวิบากเนี่ยพวกกิริยาเนี่ย เป็นบุญหรือเป็นบาปพูดไม่ได้จึงเรียกว่าอัพยากฤตไป มหากุศลชวนะที่เจ็ดดับลงแล้ว ตามในที่นี้บอกว่าเป็นปัจจัยให้เกิด กามาวจรวิบากสิบเอ็ด นี่ก็หมายถึงว่าที่เป็นภวังค์น่ะได้สิบ ในชวนะวาระเป็นภวังค์ได้สิบ นะ อุเบกขาทั้งตินาสอง มหาวิบากแปด ใช่ไหมล่ะจำได้นะ กรณีสิบเอ็ดมีอะไรเพิ่มมาล่ะ สันตินะโสมนัส โสมนัสสันตินะ เพิ่มมาหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ฉันจะเข้าใจตรงนี้ นี่ต่อมา รูปาวจรวิบาก นี่ต้องเป็นพรหมแล้ว ต้องร่างกายของรูปพรหม ร่างกายของอรูปพรหม ถ้าถามปัญหาว่า มากามาวจรกุศลแปดเนี่ยเกิดได้กี่ภูมิ เกิดได้กี่ภูมิ เราก็ตอบว่า เกิดได้ทุกภูมิอ่ะ เว้นอสัญญีสตาภูมิเดียว เว้นอสัญญาสัตว์ภูมิเดียว นอกนั้นเกิดได้ได้ได้ทุกภูมิ อบายภูมิก็เกิดได้ ถ้าในอบายภูมิเกิดไม่ได้แล้วก็ สัตว์ที่ตกอบายไม่มีโอกาสจะมาเป็นมนุษย์แล้วหมดโอกาสแล้ว ไม่มีโอกาสจะมาได้ เพราะฉะนั้นขณะที่ พรหมที่มีรูป เกิดมหากุศลขึ้นแล้ว เวลามหากุศลขณะที่เจ็ด อันเป็นสัตตมชวนะดับแล้วก็ลงภวังค์ไป ภวังค์เนี่ย เป็นรูปาวจรห้า นี่พรหมนั่นเป็นพรหมอะไรล่ะ เป็นพรหมในฌานที่หนึ่งหรือ วิฌานที่สอง ก็ลงภวังค์ไปตาม วิบากนั้น ทีนี้ถ้ามหากุศลไปเกิดในรูปภูมิ เวลาลงภวังค์ก็ เป็นรูปภวังค์สี่ไปนี่จึงมีเก้าตรงนี้เก้า นี่เนี่ยรูปภูมิ นี่รูปภูมิ ตกลงมหากุศลแปดนะไปเกิดในภูมิได้ทั้งหมด เว้นเฉพาะ อสัญญีสตาภูมิเดียวซึ่งในภูมินั้นไม่มีนามเกิด นี่ เห็นจะตรงนี้เข้าใจนะ เพราะว่า คนที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะมาได้รูปาวจรวิบากมีมีไม่ได้ มีไม่ได้ อรูปาวจรวิบากก็มีไม่ได้ มีได้ก็เฉพาะมหาวิบากเท่านั้น ตอนนี้ต่อไป กามาวจรกุศล ที่สัมปยุตด้วยญาณ คือที่มีปัญญานั่นเอง เป็นอนันตรปัจจัยแก่โลกุตระวิบาก ไม่ถึงสี่นี่ วงเล็บว่าผลเบื้องต่ำสาม แล้วก็บอกซะด้วย ขณะเข้าพระสมาบัติ นี่ วงเล็บไปด้วย นะแค่นี้นะ นี่ เฉพาะจะเป็นญาณสัมปยุต ญาณวิปยุตไม่ได้ เบื้องต่ำสามอะไร เว้นอรหัตผลเสีย เว้นอรหัตผล ถ้าเราดูตามรูปภาพนี้นะ หมายความว่า ชาวนาเดิมนี่แหละ ก็มี นุโลม นุโลม โลม สี่ขณะ นะ แล้วตอนนี้ก็ชาวนาเรื่อยไป เป็นชาวนาเรื่อยไปเลยแต่ชาวนานี่เป็นผล เป็นพระชาวนาเรื่อยไป เรื่อยไปหาประมาณไม่ได้ เป็นพระราชพระสมาบัติไงล่ะ หาประมาณไม่ได้ อ่าเช่นท่านจึงนับเอาอนุโลม ดวงสุดท้าย สี่ขณะนี้ขณะสุดท้าย มหากุศลที่สัมปยุตตญาณสี่ดวง ดวงใดดวงหนึ่ง ขณะทำหน้าที่ อนุโลมขณะที่สี่ นี่ นี่แหละ เป็นอนันตระปัจจัย ให้แก่โสดาสกทาคาหรืออนาคามีผล นี่ในพระสมาบัติวิถี นี่เขียนเขียนแทนกันไว้นะ วิถีพระสมาบัติมันไม่ใช่แบบนี้ เรื่อยไป ในที่นี้ก็ได้ความว่า กุศล กุศลเป็นปัจจัยแก่อัพยากตะ นี่กุศลเป็นปัจจัยแก่อัพยากตะ เพราะว่ากามาวจรวิบากสิบเอ็ด มหากตวิบากเก้า หรือ โลกุตตรวิบากสาม จิตเหล่านี้เป็นอัพยากฤตทั้งนั้น เห็นจะมีอะไรตอนนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องกามาวจรกุศลเนี่ย ก็พอสรุปได้แล้ว ว่ากามาวจรกุศลแปดดับลงไปแล้ว เป็นปัจจัยให้เกิดอัพยากตะได้กี่ดวง เนี่ยมาสรุปได้แล้วเนี่ย เพราะนั้น <coughs> เราเรียนตาม แนวตรรกฐานนี่จะให้เข้าใจ ตามแนวแล้วก็เราก็ไปคิดอีกทีหนึ่ง คิดใจอีกทีหนึ่ง ถ้าลองตอบดูสิ เกิดได้กี่ดวง <coughs> โดนยอมยอมแผ่วลองตอบให้ ให้ให้ถูกที่เนี่ย มหากุศลดับลงแล้วเป็นปัจจัยเกิดพยากตากี่ดวง ไหน ยี่สามดวงลองนับที่อะไรบ้าง อ่าลองสิ ให้เกิดโลกีวิบากได้กี่ดวง ให้เกิดโลกีวิบากได้สิบเอ็ดเหรอ น้อยจังเลย ยอมยอมคิดถึงหน่อยสิคิดถึงว่า หลังจากสัตตมชวนะ คือชวนะที่เจ็ดของมหากุศลดับลงแล้ว มีจิตเท่าไหร่ แต่ทาลำหน้าก็ได้ ภวังก็ได้ใช่ไหม ภวังก็ได้แต่ทาก็ได้ ถ้าแต่ทาลำหน้าเราก็เฉพาะในกามภูมิอย่างเดียว ภูมิอื่นไม่ได้ ภูมิอื่นเป็นไม่ได้ นี่เราคิดอย่างนี้ ฉะนั้นเฉพาะตถาลมนาเนี่ยได้สิบเอ็ดแล้ว ได้สิบเอ็ด ถ้าภวังค์แล้วก็ พรหมภูมิอีกยี่สิบภูมิก็ได้ นี่ ก็เอามหากตาภวังค์เข้ามาอีก เก้า เป็นยี่สิบใช่ไหมเป็นยี่สิบแล้ว โลกียะ วิบาก ยี่สิบ ทีนี้พอต่อจากนั้นไป ถ้าพูดถึงว่าโลกุตระวิบากนะ จะมีส่วนได้ทั้งสี่ไหมเรานึกดูนะ มหากุศลเป็นปัจจัยให้เนี่ย จะมีส่วนได้ทั้งสี่ไหมเราคิดดูพลความธรรมดาก่อน ก็นึกสิว่า พระสารีบุตรใช่ไหม พระโมคคัลลานะ ขนาดท่านเข้าพระราชสมาบัตินะ อนุโลมของท่านจะเป็นกุศลได้ไหม เพราะการกระทำทุกอย่างท่านเป็นกุศลได้ไหมว่างั้น ไม่ได้แล้วใช่ไหม นี่ ฉะนั้นไม่ได้แล้วพวกอรหัตผลไม่ได้แล้ว นี่ เราก็ต้องรู้ว่า เฉพาะมหากุศล ที่เป็นฝ่ายญาณสัมยุตเราแยกได้เพราะวิปยุตบอกชัดแล้วว่าเป็นไม่ได้ แนวปนามีไม่ได้ คือเป็นปัจจัยให้เกิดอัปปนาโดยอนันตรปัจจัยนะไม่ได้วิปยุตเนี่ย แต่โดยปัจจัยอื่นได้นะ ได้ โดยปัจจัยอื่นได้ เนี่ยจะจะไม่เข้าใจนะ มหากุศลญาณวิปยุตน่ะ เป็นปัจจัยให้แก่โลกุตตรวิบากน่ะโดยปัจจัยอื่นได้ แต่โดยอนันตรปัจจัยไม่ได้ เนี่ยสำคัญนะเนี่ย อาตมาต้องบอกว่าให้แบ่งขอบเขตให้ดี สมมติอย่างนี้นะ โยมมานั่งฟังธรรมใช่ไหม มา <coughs> นั่งฟังธรรม แต่จริงการนั่งฟังธรรมเนี่ยต้องเคารพคารวะธรรมะ ใช่ไหม แต่ไม่ใช่หมายความว่าเคารพงุบๆไม่ใช่นะไม่ใช่ นี่ คือหมายความว่าเราต้องนั่งฟังโดยเคารพคือตั้งใจฟังให้เข้าใจ นี่ บางคน ฟังไปอยู่แต่ว่าบางทีมาเพราะพวกชวนบ้าง เช่นอย่างเด็กๆใช่ไหม มาเพราะมารดาบิดาชวนมาบ้างก็ฟังไปงั้นแหละ ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วงั้นนะก็เป็นบุญเหมือนกัน แต่ว่าบุญแบบนั้นน่ะเป็นญาณวิปยุต พอไปถึงบ้านก็ หนู ปรารถนานิพพานสิอย่างนั้น เพราะเกิดมาในสังสารวัฏหรือในในโลกเนี่ยยากเหลือเกินลำบาก ถ้าถึงนิพพานโอ้เป็นสุข เด็กก็ถามเป็นสุขยังไงบอกเป็นสุขยิ่งก็ดูหนังอยู่งั้น สุขมากของงั้นโอ้งั้นต้องการหนูต้องการของงั้นอ้าว อ่าอิทังเมปุญญังอาสวัคยาวหังโหตุงั้น เรื่องหน้าที่ดิฉันได้ไปฟังธรรมนี่ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความสิ้นอาสวะเธอของงั้น นี่ปรารถนา ก็ได้เหมือนกันนี่ได้ มหากุศลญาณวิปยุตที่นั่งฟังโดยไม่รู้เรื่องนั่นแหละ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นปกตูปนิสยปัจจัยให้เกิดผลได้ นี่เป็นได้ แต่ว่าจะไปให้เป็นอนันตรปัจจัยเนี่ยหมายความว่า พอมหากุศลญาณวิปยุตดับลงแล้วให้เกิดผลทีเดียวนะเป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้ นี่ นั่นก็ต้องเข้าใจถึงอำนาจของปัจจัยด้วย นะตกลงก็ มีสิทธิ์ที่ได้ถึงสาม อรหัตผลเป็นไม่ได้ นี่ แล้วก็เป็นได้ขนาดไหนล่ะ ต้องทราบถึงวิถีด้วย นอกจากพระสมาบัติวิถีแล้วก็เป็นไม่ได้นี่จำไว้ ฉะนั้นถ้าเขาถามว่า ปุริมาปุริมากุศลธรรมา มหากุศลที่เกิดก่อนๆเป็นใจเกิดวิบากได้เท่าไหร่ ก็คิดเสีย นี่ ตอนนี้จะลบได้หรือมั้ง ลบลบได้นะมหากุศลนะ ลบได้ แล้วคุณไม่นั่งไกลๆนี่ได้ปิดนี่นะ รูปาวจรกุศลห้า ฌานห้าเองฌานห้า เป็นอนันตรปัจจัยแก่ จิตสามพวก รูปาวจรกุศลเนี่ยห้าพวกหนึ่ง กามาวจรวิบาก เฉพาะที่เป็นญาณสัมยุตนี่พวกหนึ่ง แล้วก็รูปาวจรวิบาก พวกหนึ่ง ทีนี้รูปาวจรกุศล เป็นปัจจัยแก่รูปาวจรกุศลเฉพาะเฉพาะแค่นี้ ในปฐมฌาน ปฐมฌานด้วยไปหาขณะประมาณไม่ได้ในพระใน ฌานสมาบัติวิถี ในฌานสมาบัติวิถี ถ้าเป็นอาทิกรรมมิกาแล้วก็เฉพาะขณะเดียวก็ลงภวังค์ไปแล้ว ถ้าหากว่ารูปาวจรกุศลห้า เป็นปัจจัยแก่รูปาวจรกุศลห้า นี่นะ ปัจจัยก็เป็นกุศล ปัจจุบันก็เป็นกุศล ต้องเฉพาะในฌานสมาบัติวิถีเท่านั้น ดวงหน้าเป็นปัจจัยดวงหลังเป็นปัจจุบันเรื่อยไปเยอะทุกขณะเข้าฌานเจ็ดวันเท่าไรก็ไม่ทราบ นี่ตอนหนึ่ง นี่ตอนที่สอง รูปาวจรกุศล เป็นปัจจัยแก่ กามาวจรวิบาก นี่ก็เฉพาะ ฤาษีชีไพร ที่เข้าฌานที่ภูเขาหิมาลัยบ้าง ที่ไหนก็ตาม นะ หมายถึงฌาน ดวงสุดท้ายเป็นปัจจัยเกิดภวังค์ ภวังค์นี้จะเป็น มหาวิบากญาณทุกยศสี่เท่านั้น คนต้องเป็นไตรเหตุ ต้องเป็นคนมีเหตุสาม เมื่อฌานนี้ฌานกุศล ดวงใดดวงหนึ่งดับแล้ว ก็เป็นปัจจัยเกิดภวังค์มหาวิบาก ไม่จำไปด้วย ฉันจะได้ขอเดียวของมันเนี่ย รูปาวจรกุศลวิบากเลยเนี่ย รูปาวจรกุศลวิบาก อาจจะเขียนผิดนั่นเองเขียนผิดนะ ต้องเป็นรูปาวจรวิบากธรรมดาเนี่ย รูปาวจรที่เป็นอกุศลวิบากไม่มียัง ไม่มี หากเขียนผิดไป แก้ซะนะแก้ซะสงสัย รูปาวจรวิบากเฉยๆถ้ามีรูปาวจรกุศลวิบากเข้ามาแล้วก็ ต้องคู่กันแล้ว มีไม่ได้ ตอนนี้ก็ รูปาวจรกุศล ให้เกิดรูปาวจรกุศลวิบากนั้นยังไง ใช่ไหม ก็ดูวิธีนั้นก็ได้ที่เขียนไว้นะ คือหมายความว่าพรหมเข้าฌาน พรหมเข้าฌานในรูปพรหม พอสุด ฌานชวนะแล้ว ก็ลงรูปาวจรภวังค์ไป นี่นะจำไว้ แต่สำหรับที่เกิดมหาวิบากญาณพันยุทธนั่นน่ะเฉพาะใน ใน มนุษย์ หรือเทวดา ในมนุษย์เข้าได้เจ็ดวันแต่เทวดาจะเข้าเกินเจ็ดวันเข้าตั้งเดือนก็ได้ เข้าได้มาก
ต่อไปนี้เป็นการสอน พระอภิธรรมปริจเฉทที่แปด บ่ายวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยสิบ ครั้งที่ยี่สิบ
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันดับต่อจากนี้ไป อาตมาจะได้อธิบาย คัมภีร์ปัฏฐาน ต่อจากคราวที่แล้ว ก็ ในคราวที่แล้วได้จดไปครั้งหนึ่งแล้ว รู้สึกว่า ยังอธิบายข้อความที่จดว่ายังไม่หมด ยังเหลืออยู่บ้าง แล้วก็ เพื่อความเข้าใจ หรือซ้ำข้อความที่อธิบายแล้ว ก็ค่ายที่จะ ยกคำบาลีตอนนี้ มาอธิบายอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องการปลุกศรัทธาหรือว่า พูดข้อความเบื้องต้นก็ตามที่อาตมามองดูสีหน้าก็รู้สึกว่าจะไม่มีผู้ใหม่มากนะ ก็เอาแต่ว่า เอาเนื้อหากันเลย แต่ว่าจะไม่พูดซะเลยก็รู้สึกว่ามันจะ ไม่มีหัวมีท้ายอะไรทั้งนั้นก็พูดเท่านี้หน่อยก็ได้ คือเมื่อเช้านี้ขึ้นรถไปกับคนคนหนึ่งเขาบ่นขึ้น ก็บอกว่า มีพวกนัก นับถือพระพุทธศาสนา เป็นพระก็มีแล้วก็เป็นฆราวาสก็มี ในความรู้สึกของด้านจิตใจก็ อยากจะให้คนเข้าวัดมากๆของนั้น เข้าวัดมากๆแต่ก็รู้สึกว่าไปเทียบสถิติ ก็ทางส่วนอื่นๆแล้วรู้สึกว่าน้อยเหลือเกิน ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนแทน แต่ก็ น่าคิดเหมือนกันเรื่องนี้เขาให้ข้อคิดว่าตามธรรมดาของบุคคลเรา จะไปในที่ใดก็ตาม หรือจะทำงานชนิดใดก็ตาม ก็ต่างคนก็ต่างหวังผลในกันทั้งนั้น คือถ้าการเข้าไป ในวัดก็ดีหรือการทำงานอะไรก็ดี ถ้าหากว่าไม่มีผลเป็นเครื่องตอบแทนแล้ว จะให้เขาสนใจในการไปหรือในการทำก็รู้สึกว่ามีกำลังน้อย นี่เราจะเห็นได้เช่นอย่างว่า บางวัด มีการศึกษาธรรมะกัน เรียบๆตามแบบแผนของพระพุทธศาสนา ตรงกันข้ามกับบางวัดนี่มีพระหมอน้ำมนต์ หรือว่าหมอดูอยู่มาก ไปเทียบตามสถิติแล้วรู้สึกว่าคนเข้าไปใน วัดที่มีหมอน้ำมนต์เป็นต้นมากกว่า นี่ เราลองตั้งปัญหาขึ้นในใจว่า ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะว่าทุกๆคนที่มุ่งหาของหน้าของหาวัดเนี่ย ก็ต้องการจะปลดเปลื้องความทุกข์ของตน จะเป็นทุกข์แง่ใดนั้นก็ แล้วแต่จะแบ่งประเภทไป บางคนก็มีทุกข์มาเอ เงินหายจะได้แต่คืนนั้นไม่ได้คืนก็ไม่ทราบ นี่ใช่ไหม บางทีสามีภรรยาแตกกันไปเอ เมื่อไรจะมาดีกันได้ เนี่ย หรือเราแทงหวยว่าจะมีทางใกล้ไหมสักกี่ตัวอย่างเงี้ย รู้สึกว่าความทุกข์ชนิดนี้มันเป็นความทุกข์อยู่ปากประตู ใกล้ๆส่วนความทุกข์ในเรื่องของความเกิดแก่เจ็บตายนี่มันยังลึกไป อยู่ก้นกุฏิก้นบ้าน มองไม่ค่อยเห็น ฉะนั้น